สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสาธิตพหลโยธินรามินทรภักดี สังกัดเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยดาพรหมขาว
กับผมนายโกโก้สายทอง และ
ดิฉันนางสาววนิดาค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอโครงงาน Hybrid solar drying system
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาและดำเนินการสร้างแบบจำลองเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ Hybrid solar drying system สำหรับควบคุมคุณภาพของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สอง เพื่อผลิตวัตถุดิบจำพวกข้าวโพดที่มีคุณภาพและปลอดภัยให้กับผู้ผลิตอาหารเลี้ยงสัตว์ ลดปัญหาเชื้อราและการปนเปื้อนเชื้อราจากแมลงต่างๆ ในกระบวนการจัดเก็บข้าวโพด สาม เพื่อลดปัญหาจากการควบคุมความชื้นและอุณหภูมิ ด้วยระบบ ไอ โอ ที Internet of Things ในการดำเนินการจัดทำโครงงาน พวกเราได้ดำเนินการตามเจ็ดขั้นตอนของเทคโนโลยีดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง กำหนดปัญหาและความต้องการ ปัญหาคือข้าวโพดอาหารสัตว์หลังเก็บเกี่ยวมีความชื้น ทำให้เกิดการหมักร้อน และเกิดเชื้อราเจริญเติบโต ซึ่งจะผลิตสารที่ก่อให้เกิดอันตรายหากสัตว์ได้รับเข้าสู่ร่างกาย และผู้บริโภคเนื้อสัตว์จะได้รับสารพิษนี้ต่อไป ขั้นที่สอง รวบรวมข้อมูล ศึกษาปัญหาเกี่ยวกับสาเหตุของการตากแห้งข้าวโพดอาหารสัตว์หลังเก็บเกี่ยว และการเกิดเชื้อราในข้าวโพดในกระบวนการผลิตอาหารสัตว์ และศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการตากแห้งอาหารด้วยวิธีการต่างๆ พบว่าการตากแห้งวัตถุดิบหรืออาหารเป็นวิธีการหนึ่งที่จะสามารถลดปัญหาการควบคุมความชื้นในข้าวโพดหลังเก็บเกี่ยว โดยนำข้อดีของการอบแห้งระบบพาสซีฟแบบตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์แบบผสมมาออกแบบโครงงานและใช้การควบคุมด้วย ไอ โอ ที ร่วมกับชุดอุปกรณ์บอร์ดควบคุมการทำงานจะแก้ปัญหานี้ได้ ขั้นที่สาม เลือกวิธีการ นำชุดอุปกรณ์ PDS IoT Board และ อี วี ทรี Maestro มาออกแบบและสร้างโดยเริ่มจากการออกแบบโครงสร้างด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ร่วมกับเซ็นเซอร์และการทำงานที่เหมาะสม และระบบ ไอ โอ ที จากนั้นทดลองเขียนคำสั่งเพื่อทดสอบการทำงาน ขั้นที่สี่ ออกแบบและปฏิบัติการในกระบวนการเทคโนโลยี โดยการประดิษฐ์แบบจำลองการอบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ร่วมกับระบบควบคุมการทำงาน ไอ โอ ที ขั้นที่ห้า ทดสอบการทำงาน ทดสอบการทำงานของแบบจำลอง Hybrid solar drying system พบว่าการควบคุมการดึงถาดข้าวโพดเข้าตู้อบด้วยสายพานยังมีระดับไม่สมดุลกับระดับของถาด และการเปิดฝาของตู้อบด้านซ้ายและขวายังไม่สัมพันธ์กัน ระบบการฆ่าเชื้อราด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตในช่วงของการรับวัตถุดิบส่งต่อมายังเครื่องฉายรังสีทำงานหลังจากวัตถุดิบเลื่อนเข้าสู่บริเวณฆ่าเชื้อ ซึ่งในหลักการทำงานแสงจะต้องติดก่อนที่วัตถุดิบจะเคลื่อนเข้าบริเวณ
ขั้นที่ หก ปรับปรุงแก้ไข จากการทดสอบการทำงานระบบ Hybrid solar drying system ในขั้นตอนที่ ห้า การควบคุมการดึงถาดข้าวโพดเข้าสู่ตู้อบด้วยสายพาน ยังมีระดับไม่สมดุลกับระดับของถาด และการเปิดฝาของตู้อบด้านซ้ายและด้านขวายังไม่สัมพันธ์กัน ได้ดำเนินการแก้ไขกลไกการทำงาน ปรับระดับของเฟืองสะพาน และปรับรอบการหมุนของมอเตอร์ควบคุม และทดสอบการทำงานจนสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ระบบการฆ่าเชื้อราด้วยแสงรังสีอัลตราไวโอเลตในช่วงของการรับวัตถุดิบส่งต่อมายังเครื่องฉายรังสีทำงานหลังจากวัตถุดิบเลื่อนเข้าสู่บริเวณตู้ฆ่าเชื้อ ซึ่งในหลักการของแสงจะต้องติดก่อนที่วัตถุดิบจะเข้ามายังในบริเวณตู้ฆ่าเชื้อ ปรับโปรแกรมการใช้งานโดยใช้ Touch Sensor มากำหนดระยะการทำงาน การแทนใช้กำหนดเวลาในการทำงานระบบของรังสี ยู วี ทำงานเมื่อตัวถาดบรรจุลดลงมากด และไฟติดก่อนที่ถาดจะเลื่อนเข้าบริเวณ
ขั้นที่ เจ็ด ประเมินผล นำระบบ Hybrid solar drying system ไปทดสอบอีกครั้งหลังการปรับปรุง เพื่อวิเคราะห์และประเมินผลการใช้งาน พบว่ามีประสิทธิภาพเหมาะสม สามารถนำไปเป็นเครื่องมือช่วยในการควบคุมความชื้น และการเกิดเชื้อราในข้าวโพดอาหารสัตว์ได้
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันที่ ซี พี เมจิโรบอติกสระบุรีครับ